เมื่อสักครู่เราพูดถึงกรณีนายเอกภพเหลืองประเสริฐที่ทางด้านทนายความเข้ามาแจ้งความนะครับซึ่งทางด้านของนายเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดชี้แจงอย่างนี้ครับบอกว่าตนเองมีหลักฐานเป็นดิจิทัลฟุตปรินท์ทั้งหมดนะครับตั้งแต่ครั้งแรกที่พยานคนดังกล่าวเนี่ยมาพูดคุยด้วยมีทั้งแชทไลน์มีทั้งคอลไลน์ต่างๆครับตอนนี้กำลังให้ฝ่ายกฎหมายเนี่ยรวบรวมข้อมูลกันอยู่ซึ่งตอนแรกก็สงสัยว่าทำไมตำรวจออกมาบอกว่าเป็นพยานเท็จตนจึงไปถามพยานคนดังกล่าวแต่พยานเนี่ยบอกว่าไม่ทราบเหมือนกันยืนยันว่าได้พูดได้ให้ข้อมูลกับตำรวจตามที่เล่าให้กับตนเองฟังแต่สุดท้าย ตัวของนายเอกภพบอกว่าไปเห็นว่านักข่าวมีการไปสัมภาษณ์พยานคนนี้ จากที่ตนเองได้ฟังแล้วเนี่ยก็เลยทำให้รู้ว่าพยานคนนี้พูดคนละแบบกับที่เคยพูดกับตนเองกลายเป็นหนังคนละม้วน ชัดเจนว่าพยานคนนี้กลับคำพูดทุกอย่างเจตนาพลิกลิ้นทำให้ตนเองเสียหายตนเองก็ยอมไม่ได้และจะดำเนินคดีด้วย ส่วนที่มีข่าวว่าทนายของบอสพอลจะแจ้งความเอาผิดตนเองนั้นนายเอกภพบอกว่าไม่ได้รู้สึกกังวลอะไรนะครับยืนยันว่าทุกอย่างเนี่ยทำไปด้วยความบริสุทธิ์ใจต้องการช่วยผู้เสียหายให้ได้รับความเป็นธรรมเท่านั้น หากต้องถูกดำเนินคดีเพราะออกมาช่วยชาวบ้านก็ไม่เป็นไรเชื่อว่ากระบวนการยุติธรรมนั้นจะให้ความเป็นธรรมได้ครับ